สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ blueinside เจาะลึกทุกมุมของเชลซี อัปเดตทุกความเคลื่อนไหวของสิงห์บลู อยู่กับเราไม่มีตกข่าว
ดราม่ากำลังปะทุ มูดริกเสี่ยงโดนแบนยาว สี่ ปี จากกรณีตรวจโด๊ป ขณะที่เชลซีเปิดศึกแย่ง เจา เปโดร ดาวยิงจากไบรท์ตัน ทุกประเด็นร้อนวันนี้ห้ามกระพริบตา สวัสดีเพื่อนๆชาวลูกหนังทุกคนครับ วันนี้เรามีข่าวช็อกวงการฟุตบอลที่คุณต้องรีบกดไลค์ กดแชร์ และฟังให้จบเลยครับ เพราะมิคาอิโล มูดริก ดาวรุ่งพุ่งแรงของเชลซีกำลังเผชิญวิกฤตครั้งใหญ่ ใช่แล้วครับ เขาถูก เอฟ เอ หรือสมาคมฟุตบอลอังกฤษ ตั้งข้อหาลักลอบใช้สารต้องห้าม หรือที่เราเรียกกันว่าโด๊ปและอาจเจอโทษแบนยาวถึง สี่ ปี เอ๊ะ สี่ ปีเนี่ยเขาจะกลับมาลงสนามได้ตอนไหนกัน งงกันหรือยังครับ งั้นตามเรามาดูรายละเอียดสุดเข้มข้นนี้กันเลยครับ ย้อนกลับไปเมื่อเดือนธันวาคม สองพันยี่สิบสี่ มิคไฮโล มูดริก ถูกระงับการเล่นชั่วคราว หลังจากตรวจพบสารต้องห้ามชื่อเมลโดเนียมในร่างกาย สารนี้มันคืออะไรกันล่ะ บอกเลยว่าเมลโดเนียมเคยใช้รักษาโรคหัวใจ แต่ก็ถูกวาด้าหรือองค์กรต่อต้านการใช้สารต้องห้ามโลก แบนตั้งแต่ปี สองพันสิบหก เพราะมันอาจช่วยเพิ่มพลังงานและความอึดให้กับนักกีฬา โอ้โห ถ้าใช้จริงนี่คือการโกงชัดๆเลย แต่มิคไฮโล มูดริกออกมาแก้ต่างว่าเขาไม่ได้ตั้งใจ อาจจะเกิดจากการปนเปื้อนในอาหารหรือยาที่กินตอนไปเล่นทีมชาติยูเครนช่วงพฤศจิกายน สองพันยี่สิบสี่ เอ๊ะ ฟังแล้วเชื่อได้ไหมล่ะ เรื่องมันยิ่งมันครับ เพราะการสอบสวนของ เอฟ เอ เพิ่งประกาศอย่างเป็นทางการเมื่อวานนี้ครับ สิบแปด มิถุนายน สองพันยี่สิบห้า ตามโพสต์จากฟาบิซิโอ โรมาโนผู้สื่อข่าวดัง โดยระบุว่ามิคไฮโล มูดริก อาจเจอโทษสูงสุด สี่ ปีตามกฎวาด้า ถ้าโดนแบนจริงๆ เขาจะไม่ได้เตะบอลจนถึงปี สองพันยี่สิบเก้า อายุ ยี่สิบแปด แล้วนะครับ ฝันของเด็กหนุ่มที่เชลซีทุ่มเงิน แปดสิบแปดจุดห้า ล้านปอนด์คว้ามาจากชัคตาโดเนตสเมื่อปี สองพันยี่สิบสาม จะพังทลายลงตรงนี้เลยเหรอ และที่เจ็บปวดกว่านั้น เขายังเซ็นสัญญายาว แปด ปีกับสิงห์บลูด้วย หมายความว่าถ้าแบน สี่ ปี เขายังเหลือสัญญาอีก สี่ ปีตอนกลับมา โอ้ย เชลซีจะทำยังไงกับดีลนี้เนี่ย แฟนๆ เชลซีอาจจะเริ่มร้องไห้แล้วนะครับ เพราะนี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่สโมสรเจอปัญหากับการซื้อนักเตะราคาแพงแบบนี้ มิคไฮโล โมดริชเองก็ยังไม่สามารถโชว์ฟอร์มแจ่มๆได้ตามที่หวัง ตอนนี้ข่าวนี้ยิ่งตอกย้ำว่าเงิน แปดสิบแปดจุดห้า ล้านอาจจะกลายเป็นดีลล้างเงินหรือเปล่า บางคนในโซเชียลถึงกับล้อว่าเชลซีซื้อนักเตะมาให้แบน <laughs> แต่ขำไม่ออกนะครับ เพราะถ้าเขาถูกแบนจริง ๆ ทีมต้องรีบหาตัวทดแทนด่วนเลย โดยเฉพาะตำแหน่งปีกที่ตอนนี้จาดอนซันโชก็กลับไปแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้ว และนี่คือจุดเปลี่ยนครับ บางคนบอกว่าโชคดีที่เชลซีมีโคพาลเมอร์คอยแบกเบอร์ สิบ ไว้อยู่แล้ว แต่ถ้ามิคไฮโล มูดริกโดนแบนนานๆ อนาคตของเขาจะจบเหรอ หรือเขาจะสู้คดีจนรอดตัวเหมือนปอป็อกบาที่เคยเจอเคสคล้ายๆกัน ทีมกฎหมายของมิคไฮโล มูดริก อ้างว่าตัวยางอาจปนเปื้อนก็เป็นไปได้ โอ้โห ความจริงจะเป็นยังไงต้องรอศาลตัดสิน แต่ต้องลุ้นระทึกแน่นอน ว่าแต่เพื่อนๆคิดยังไงกับเรื่องนี้ล่ะครับ คุณเชื่อว่ามิคไฮโล มูดริกบริสุทธิ์ และโดนสารปนเปื้อนจริง ๆ หรือคิดว่าเขาพยายามโกง เพื่อเพิ่มฟอร์ม หรือบางทีเชลซีอาจจะต้องรับผลจากการบริหารที่ล้มเหลว อย่าลืมคอมเมนต์ความเห็นของคุณด้านล่างคลิปนี้เลยนะครับ กดไลค์ กดติดตาม และแชร์ให้เพื่อนๆ มาลุ้นไปด้วยกันครับ เพราะเรื่องนี้ยังไม่จบแน่นอน ฝากติดตามคลิปหน้าเราจะมาวิเคราะห์กันต่อว่าเชลซีจะรอดพ้นวิกฤตนี้ได้ยังไง และนักเตะคนไหนจะมาทดแทนมิไคโล มูดริกได้
วันนี้เรามีข่าวร้อนๆที่จะทำให้หัวใจคุณเต้นแรงแน่นอน วงการลูกหนังพรีเมียร์ลีกกำลังระอุด้วยสงครามแย่งตัวสุดดราม่า เป้าหมายคือใคร เขาคือเจาเปโดร สตาร์บราซิเลียนจากไบรตัน ที่กำลังเป็นที่หมายปองของสองยักษ์ใหญ่ทั้งสโมสรเชลซีและนิวคาสเซิล งั้นมาดำดิ่งสู่เรื่องราวสุดตื่นเต้นนี้กันเลยดีกว่า เจาเปโดรคนนี้เจ๋งแค่ไหน ก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักหนุ่มคนนี้กันหน่อย เจาเปโดร นักเตะวัย ยี่สิบสาม ปีไม่ใช่แค่ดาวรุ่งธรรมดาธรรมดา เขาคือเพชรเม็ดงามที่ไบรตันขุดเจอจากฟลูมิเนนเซ่เมื่อปี สองพันยี่สิบสาม ด้วยค่าตัวราว สามสิบ ล้านปอนด์ และตอนนี้เขากลายเป็นเป้าหมายที่ถูกตั้งราคาสูงถึง หกสิบ ล้านปอนด์ ทำไมถึงแพงขนาดนี้ เพราะฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ ถึง สองพันยี่สิบห้า นี้ เขายิงไป เก้า ประตูและแอสซิสต์อีก ห้า ครั้งจาก ยี่สิบแปด เกมในพรีเมียร์ลีก แถมยังเล่นได้ทั้งกองหน้า ปีกซ้าย หรือแม้แต่ตัวรุกเบอร์ สิบ เรียกได้ว่าครบเครื่องสุดๆ แต่ที่เจ๋งกว่านั้นคือเส้นทางชีวิตของเขา เจาเปโดรเกิดที่ริเบรังเปโตร ประเทศบราซิล มีแม่เลี้ยงเขาหลังพ่อถูกจำคุก แปด ปีจากคดีอุกฉกรรจ์ แถมสมัยเด็กๆ เขาแทบไม่มีอะไรกิน ใส่กางเกงตัวเดียวไปทั้งโรงเรียนและฝึกซ้อม แต่ด้วยความมุ่งมั่นและพรสวรรค์ เขาก้าวขึ้นมา จนได้ติดทีมชาติบราซิลชุดใหญ่ครั้งแรกในเดือนพฤศจิกายน สองพัน ยี่สิบสี่ เรื่องราวแบบนี้มันชวนให้เราตามเชียร์เขาจริง ๆ มาถึงจุดเดือดกันแล้ว ข่าวจากฟาบริซิโอ โรมาโนเมื่อวันนี้ สิบแปด มิถุนายน สองพันยี่สิบห้า เผยว่าเชลซีเริ่มติดต่อไบรตันเพื่อสอบถามสถานการณ์ของเจาเปโดรแล้ว พวกเขามองว่าเขาจะเป็นตัวเลือกที่ยอดเยี่ยมสำหรับแนวรุกที่ต้องการความสดใหม่ แม้ว่าตอนนี้ทีมเชลซีจะเต็มไปด้วยดาวรุ่งเต็มกราฟ แต่อย่าเพิ่งดีใจไป นิวคาสเซิลไม่ยอมน้อยหน้า เข้าไปเคาะประตูหน้าบ้านไบรตันตั้งแต่สัปดาห์นี้แล้ว และดูเหมือนนิวคาสเซิลจะได้เปรียบในตอนนี้ เพราะเขาเริ่มเจรจาระดับสโมสรแล้ว แต่ไบรตันเองก็ไม่ยอมง่ายๆ เพราะพวกเขามีแผนสำรองเอาไว้ด้วย การดึงชลัมบอสคอสตูลัสที่เพิ่งเซ็นมาเป็นตัวตายตัวแทนไว้แล้ว ด้วยกลยุทธ์ซื้อถูกขายแพง ที่ทำให้ไบรตันทำกำไรไป หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านยูโร ในฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม ถึง สองพันยี่สิบสี่ ตามข้อมูลจาก ซี ไอ อี เอส Football Observatory ฉะนั้น หกสิบ ล้านปอนด์อาจไม่ใช่ตัวเลขสุดท้ายที่พวกเขาจะยอมปล่อย แล้วสโมสรไหนจะคว้าตัวเจาเปโดรไปครอง นี่คือคำถามที่แฟนๆทั่วโลกกำลังรอคำตอบ เชลซีมีงบประมาณมหาศาลจากเจ้าของทีม แต่จะทุ่มให้เป็นค่าตัวเจาเปโดรหรือไม่ หรือนิวคาสเซิลที่กำลังสร้างทีมใหม่ภายใต้นักลงทุนซาอุจะเป็นฝ่ายชิงตัวไปก่อน หรือไบรตันจะยอมปล่อยเขาหรือยึดเขาเอาไว้ต่อสู้ในยูโรปาลีกฤดูกาลหน้า และนี่คือจุดที่เราอยากให้คุณมีส่วนร่วม คุณคิดว่าใครสมควรได้ตัวเจาเปโดร เชลซี นิวคาสเซิล หรือไบรตันควรเก็บเขาไว้ แชร์ความคิดเห็นของคุณไว้ในคอมเมนต์ด้านล่างเลย กดไลค์กดติดตามช่องเราและอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดข่าวร้อนๆแบบนี้ ถ้าคุณมีเพื่อนที่เป็นแฟนฟุตบอล แชร์คลิปนี้ให้เขาได้ตื่นเต้นไปด้วยกันนะครับ วันนี้เรามีข่าวระทึกขวัญที่ต้องร้องว้าวมาให้ได้ตื่นเต้นกันแล้ว ใช่แล้วครับ เรื่องราวการย้ายทีมสุดดราม่าของเจมี่กิตเทนส์ปีกดาวรุ่งพุ่งแรงจากโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ที่ตอนนี้กำลังเป็นที่หมายปองของเชลซี งั้นมาลุ้นกันว่าดีลนี้จะลงตัวหรือไม่ไปดูกันเลยเยอะๆครับ เริ่มกันที่ข่าวร้อนๆจากปากของฟาบริซิโอ โรมาโนผู้สื่อข่าวสายเทพแห่งวงการฟุตบอล เมื่อวานนี้ สิบแปด มิถุนายน สองพันยี่สิบห้า เขาได้ทวีตบอกว่าเชลซีและดอร์ทมุนด์ยังคงเจรจากันอย่างดุเดือดเพื่อคว้าตัวเจมี่กิตเทนส์มาร่วมทีม และที่เจ๋งกว่านั้นคือ นักเตะวัย ยี่สิบ ปีรายนี้ยืนยันชัดเจนว่าเขาอยากไปอยู่กับเชลซีเท่านั้น ฟังแล้วขนลุกเลยใช่ไหมล่ะ แต่ดอร์ทมุนด์ไม่ยอมง่ายๆนะครับ เพราะก่อนหน้านี้พวกเขาปฏิเสธข้อเสนอ สี่สิบสอง ล้านปอนด์จากสิงห์บลูมาแล้ว แต่รออะไร เชลซีไม่ยอมแพ้นะครับ ข่าวล่าสุดบอกว่าพวกเขากำลังเตรียมยื่นข้อเสนอใหม่ที่อาจพุ่งไปถึง สี่สิบเจ็ด ล้านปอนด์ เรียกได้ว่าเป็นสงครามตัวเลขที่ทำเอาสาวกเชลซีใจเต้นระรัวเลยทีเดียว แต่มีประเด็นเด็ดที่น่าสนใจคือเจมี่ กิตเทนส์จะลงเล่นในคลับเวิลด์คัพที่กำลังแข่งขันไปแล้วไม่ได้แล้ว เพราะเขาลงเล่นกับดอร์ทมุนด์ไปแล้ว นี่อาจเป็นจุดเปลี่ยนที่ทำให้ดอร์ทมุนด์ต้องคิดหนักปล่อยหรือไม่ปล่อยกันแน่ ว่าแต่เจมี่คนนี้เก่งขนาดไหน ฟังทางนี้ ฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม ถึง สองพันยี่สิบสี่ ที่ผ่านมา เขาทำไป สิบสอง ประตูในบุนเดสลีกาและสกิลเลี้ยงบอลของเขาดีจนสถิติบอกว่าดีกว่าวิงเกอร์ของเชลซีคนอื่นๆ ถึง สอง เท่า เปรียบเทียบกับซานโชที่เรายืมมาใช้งานเมื่อฤดูกาลที่แล้วจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเสียอีก ดูแล้วเจมี่ กิตเทนส์คืออนาคตที่สดใสกว่าเยอะ แถมเขายังรับปากกับเชลซีว่าจะเซ็นสัญญายาว เจ็ด ปี นี่มันดีลที่ต้องตามเชียร์สุดๆ แต่รอแป๊บนะ ไม่ใช่แค่เชลซีที่สนใจนะจ๊ะ อาร์เซนอลก็แอบเลงหนุ่มคนนี้อยู่เหมือนกัน และยังมีข่าวว่าเชลซีกำลังพิจารณามัลลิกโฟฟาน่าจากลียงที่ราคา ห้าสิบ ล้านปอนด์เหมือนกัน แล้วแบบนี้แฟนๆ จะเลือกใครให้มาใส่ชุดน้ำเงิน นี่คือโจทย์ที่ทำให้ตลาดนักเตะซัมเมอร์นี้จะร้อนระอุจนต้องรอลุ้นกันต่อไป ถ้าหากดีลนี้เกิดขึ้นจริง เจมี่ กิตเทนส์อาจจะกลายเป็น key man ที่พาเชลซีกลับมาผงาดในพรีเมียร์ลีกอีกครั้งในอนาคตอันใกล้นี้ แต่ถ้าดอร์ทมุนด์ยืนกรานราคา ห้าสิบห้า ล้านปอนด์ตามที่ Sky Sport บอก งานนี้เชลซีจะต้องงัดไม้เด็ดอะไรมาสู้ และถ้าเขาได้ย้ายมาจะเข้ากับแท็กติกของโค้ชเอนโซ มาเรสกาได้ดีแค่ไหน เอาล่ะ ถึงเวลาของแฟนบอลเชลซีแล้ว มาช่วยกันวิเคราะห์กันหน่อย คุณคิดว่าเชลซีควรทุ่ม สี่สิบเจ็ด ล้านปอนด์เพื่อคว้าตัวเจมี่ กิตเทนส์ไหม หรือควรไปลุยกับตัวเลือกอื่นอย่างมาลิกโฟฟาน่าแทน แสดงความเห็นกันมาได้ในคอมเมนต์ด้านล่าง กดไลค์กดติดตามและอย่าลืมแชร์คลิปนี้ให้เพื่อนๆ มาลุ้นด้วยกันกับช่อง blueinside ของเรา เพราะเรื่องราวนี้อาจจบลงแบบสุดเซอร์ไพรส์ วันนี้ขอลาไปก่อนครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ